สวัสดีครับ พบกับ Superbike Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง Malaguti Madison 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากอิตาลีนะครับ ซึ่งเปิดตัวในไทยไปเมื่อวานพร้อมราคาสุดเร้าใจนะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ฤกษ์เปิดตัวกันสักทีนะครับ กับแบรนด์ระดับตำนานที่มีอายุเกือบ 100 ปีจากอิตาลีอย่างแบรนด์ Malaguti นะครับ กับโมเดลใหม่ล่าสุด Madison 150 นะครับ สกูตเตอร์สปอร์ตพรีเมียมคลาส 150 ซีซี ที่ถ่ายทอด DNA ในแบบอิตาเลียนดีไซน์โฉบเฉี่ยว สปอร์ตเร้าอารมณ์กับค่าตัวสุดเซอร์ไพรส์ในราคาไม่ถึงแสนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้า Madison นะครับ เราขอพาทุกท่านที่ยังไม่รู้จักแบรนด์ Malaguti นะครับ ไปทำความรู้จักกับแบรนด์นี้กันก่อนนะครับสำหรับ Malaguti นะครับก็คือแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์สัญชาติอิตาลีในประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งถือกำเนิดขึ้นณเมืองโบโลญญาประเทศอิตาลีนะครับ เป็นเมืองที่มีความเก่าแก่และมีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองต้นกำเนิดของแบรนด์ดังในแวดวงยนตกรรมระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะ Maserati Ducati และรวมไปถึง Malaguti นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ถือกำเนิดในเมืองนี้เช่นกันนะครับ โดยผู้ก่อตั้งแบรนด์ Malaguti ก็คือแอนโตนิโอ Malaguti นะครับ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นของแบรนด์ในปี 1930 นะครับ ได้เริ่มทดลองติดตั้งเครื่องยนต์เข้ากับรถจักรยาน จนภายหลังได้พัฒนามาเป็นรถมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์แบรนด์ Malaguti ในเวลาต่อมานะครับ ซึ่งหากนับระยะเวลาจากจุดเริ่มต้นเรื่องราวความเป็นมาของแบรนด์จนถึงปัจจุบันก็เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานเกือบ 100 ปีเลยทีเดียว และแม้ในช่วงที่ผ่านมาแบรนด์ Malaguti จะเน้นทำตลาดในทางยุโรปเป็นส่วนใหญ่นะครับ เช่น อิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี สเปน เนเธอร์แลนด์ และสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทำให้การบุกตลาดในบ้านเราในครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าแบรนด์ Malaguti พร้อมที่จะเดินหน้าลุยตลาดฝั่งเอเชียนะครับ โดยมีการผนึกกำลังจัดตั้งบริษัทร่วมทุนระหว่างแบรนด์ Malaguti อิตาลีกับบริษัท Dynamic Motor ประเทศไทยจำกัดนะครับ เพื่อทำการผลิตและจัดจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียและยุโรปนะครับ ทีนี้นะครับกลับมาที่เรื่องของเรานะครับสำหรับเจ้า Malaguti Madison 150 นะครับ ตัวรถนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์ไฟหน้าและไฟท้ายดูล้ำสมัยพร้อมเทคโนโลยี Full LED เต็มรูปแบบนะครับ ตัวรถมีหน้าจอเรือนไมล์ LCD Display Dynamic Motion นะครับ มีดีไซน์ที่สวยงามนะครับสำหรับเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์พิกัด 150 cc 4 จังหวะ 4 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ พร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดจาก Bosch นะครับ ใช้เชื้อเพลิงจากถังน้ำมันขนาดใหญ่ที่จุได้มากถึง 10 ลิตร ซึ่งสะดวกต่อการออกทริปทางไกลนะครับ ไม่ต้องแวะเติมบ่อยนะครับ ตัวรถใช้โช้คหน้าแบบ telescopic ขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คหลังสปริงคู่ปรับ preload ได้ 5 ระดับนะครับ เสริมความมั่นใจในทุกการเบรกด้วยดิสเบรกหน้าและหลังนะครับ พร้อมระบบเบรกแบบ Combine Brake System นะครับ นอกจากนี้ยังมีลูกเล่นฟีเจอร์สุดพรีเมียมนะครับ เป็นกุญแจรีโมทกับประโยชน์ทางด้านความปลอดภัยนะครับ เสริมการปลดล็อกอีกขั้นก่อนบิดสตาร์ทออกตัวนะครับ ตอบโจทย์ด้านการใช้งานและให้ความสะดวกสบายกับวิถีชีวิตยุคใหม่มากยิ่งขึ้นด้วยฟังก์ชัน USB Charging Socket สำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญที่หลายๆคนน่าจะสนใจนะครับ ตัวรถเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการที่ชาวไทยได้จับจองเป็นเจ้าของวันนี้แล้วนะครับ มีให้เลือกถึง 4 สีด้วยกันนะครับ ได้แก่สีแดงนะครับ สีดำ สีขาว และสีเขียวนะครับ มาพร้อมกับค่าตัวสุดเซอร์ไพรส์ในราคาเปิดตัวแนะนำขายที่ 79,800 บาทนะครับ พร้อมการรับประกัน 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตรนะครับ โดยสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พร้อมรับรถได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ที่ศูนย์ผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ซึ่งมีสาขาครอบคลุมทั่วประเทศไทยในขณะนี้กว่า 50 สาขา หรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง www.malaguti.bike/th นะครับ และเช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน superbikethailand ได้นะครับ ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ กด Subscribe ช่องของเรานะครับ รวมถึงเข้าไปติดตามพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์นะครับ Facebook Fanpage นะครับ Instagram TikTok หรือ Twitter ก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ